ปรบมือดังๆต้อนรับกับพี่เป้าสายันสัญญาครับ สวัสดีครับ ใส่แว่นซะด้วย นักร้องหนุ่มคนนี้ขวัญใจพี่มาปรางเขาเลย รักที่สุด
โอมปู่เจ้า เขาเขียว
ปรบมือดังๆครับไม่งั้นเขาไม่ออกมาแน่นอน
มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญนัง โสภา อาองค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวักใครเห็นใครรักลุ่มหลง
เฮ้ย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 
งามลูกงามใจงามทั้งวาจา สูง
แทงออกทางนี้ไม่โผล่ทางนู้น
ชวนให้พะวง งวยงงตะลึงจังงัง
สวัสดีครับคุณแม่
งามรูปผิวคันโซน คนตางอนแก้มอิ่มสีนวลปลัง เสียงห่างดังเสียงระฆัง ซึมซาบเหมือนมนต์สั่งคนช่างลงกลับมาชม เรื่องลือไกลหญิงและชาย
มันไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ข้างบนแล้ว
นิยม บุญแม่สร้างสมเกิดมาให้คนบูชา
แม่ด้านหน้าบอกว่าเต้นโชว์สักนิดหนึ่ง สวัสดีครับ ลีลาเยอะซะเหลือเกิน
กราบสวัสดีคุณแม่ครับ
ชอบ
ขอบพระคุณมาก
แม่
เสน่ห์เมตตามหานิยม
สวมแหวนสักนิดหนึ่ง
ชอบชายชมทั่วทั้งพาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญญาหนุ่มสาวยามความรักโรยรา บนบานได้ ดัง จินตนา
จ้ะ
แม่แผ่เมตตา ทั่วไป โอมโลกนี้ขาดรัก วอนกราบแม่นางควักช่วยควักรักมา เมตตา อย่าให้ลูกแก่ตายด้วยถูกยิงแน่นายเห็นใจช่วยโปรดดูแล มนเมตตามหาทางนี้จ้ะ
โอ้โห
แม่
แม่
สาวสาวแอบชะแง หันแลด้วยแม่ กวักมา
ขอบพระคุณเงินรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพี่เป้า วางช้อนวางตะเกียบแล้วปรบมือดังๆสักครั้งให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งครับ ขอบพระคุณนะฮะ โอ้โหดูลีลาการไหว้ซะก่อนไปไงโอ้โห แหมพระคุณเด้อ ถามจริงๆมึงอยู่เวทีมวยลุมพินีหรือไงเนี่ย
ไม่
เอายำช้างน้อย ยำช้างน้อย
กราบ ขอบพระคุณมาก ที่นำรางวัลเป็นระยำช้างน้อย
ยำช้างน้อย
เฉียบ
แหมเขาเล่นเขารู้กัน
ช้าง
ช้างน้อยช้างน้อย ค่ะ
ช้างน้อย
ขอบพระคุณครับ
เหมือนจะย้ำอะไรสักอย่าง แม่หนูนา มองทีแรกนึกว่าดำดง
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่เจอกันแป๊บเดียวดำดงสวยกันเยอะเลยนะ
ปากหวานซะด้วย
ความจริงก็ไม่น่าจะปากหวานขนาดนี้หรอก
อ่ะฮะ
เพราะรางวัลก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
จะ เป็นเรื่องปกติ
ยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่
ขอกราบพระคุณคุณแม่
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณ
โอ้ย เหนื่อยแทนมึงมา
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ที่ให้เกียรติ
อ่ะพูดเถอะ อัดอั้นแทน
รู้นะว่าเกรงตามกันอยู่
ไอ้ข้างหน้าก็เกรงตามมาสิ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ให้เกียรติจะนำงานเพลงขึ้นมาเพลงอะไรนะครับ
เพลงอะไรนะจ๊ะ
เพลงอะไรนะฮะ รักขมที่สันทราย นั่งรถทัวร์
เดี๋ยว นั่นมันน้ำตาหล่นที่โคราช ไปฟังแผ่นไหนมาเนี่ยเป้า
มึงเชื่อกูสิ อีกสักพักหนึ่ง
ทำไม
มันก็ไปรวมกันจนได้
ไม่รวมกันจนได้
นั่งรถทัวร์หัวใจ หวั่นไหวลอยลอง
ปรบมือสิครับท่านผู้มีเกียรติ
พี่มาตามหาน้อง คุณเจ้าพระยา
ปรบมือทักทายคนที่อยู่ดูทางบ้านด้วย
ได้เห็นหัวใจ ว่าใครยังรอคอย แล้วเมื่อสาวกลับมาพี่จะพาว่ายน้ำข้ามคลอง
เดี๋ยว เป้า
จะทักทำไม
เป้าไปคนละเพลงแล้วนะเป้า
อีกพักเดียว
ทำไม
เป้าเข้าอ่างทองแล้ว
ได้ไงกูว่าแล้ว
ขออภัยจริงๆ
ฮะ
ได้แค่นี้
อ่าฮะ
อาจจะไม่เต็มเพลงครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห น่ารักจริงๆ คิดถึง อันนี้คิดถึงหรือเปล่าเนี่ย
อย่านะ
ทำไม
เขามาจะมาปลดจากนิ้วของเป้าไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเป้าต่อย
ไม่ตอบไม่ตอบ
ขอไฟนะครับ
ครับ
ได้แค่นิดเดียว
อ่ะฮะ
ไม่เต็มเพลง เอาเป็นว่า20ก็ได้
อ้าวโห อันนี้ช็อตใช่ไหมช่วงนี้เป้า
ช่วงนี้เข้าพรรษาไม่ค่อยมีงาน
อ่ะฮะ
โอเคครับโอ้ยบอกตรงว่าแสบคอมากๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
แสบคอครับ โอ้โหมาจริงด้วย
นั่งรถทัวร์ หัวใจหวั่นไหวลอยลอง
โอ้
พี่มาตามหาน้องชื่อสมปอง อยู่เจ้าพระยา
คนละเพลงเลย
ชื่อสมปองที่อยู่สันทราย
สันทราย
แล้วร้องไงต่อนะ
รถเหนือบ้านใต้
ลองเหนือบรรทัด อะไรนิด
จังไดเมื่อกี้
ให้เจ๊เขาร้องเองเลยดีกว่าถ้างั้นแล้วกัน
อันนั้นจะกูต้องพูด ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับอ่ะ อะไรฮะ
สุริยันจันทรา
สุริยันจันทรา ที่จากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอเสียแช่เชื่อโอ้ยลำบากลิ้นวะ
โอ้ย
ไม่เป็นแล้วสายยงสายัน
เดี๋ยวทำไมเป้าลอกออกง่ายขนาดนี้เลยล่ะเป้า โอ้จมูกแดงแป๊ดเลย
ถ้าเกิดติดไว้ครับ
ให้พี่เป้า
แม่ครับผมไม่ได้เป็นเป้าแล้วแม่ยังจะให้อยู่ไหม ผมบอกตรงผมแสบจมูกมากเลยแม่
อ่าฮะ
อ๋อ
ขอบพระคุณครับ
ต้องใช้กาวติดรองเท้า
โอ้โหกาวธรรมดาก็เอาไม่อยู่
ติดกาวอยู่ขอบคุณมาก ไม่อยู่ครับขอบคุณแม่ครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่โอว่าอะไรนะพี่ ทักทายแม่ๆที่อยู่ทางบ้านสวัสดีแม่ๆที่อยู่ทางบ้านครับผมสวัสดีแม่ๆของน้องไรอันที่อยู่ทางนี้
ครับ
และก็อยู่ทางบ้านทุกคนแล้วโยมถึงที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับสวัสดีครับผม
จ้า ขอบพระคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
นั่งรถทัวร์หัวใจหวั่นไหวลอยลอง พี่มาตามหาน้องชื่อสมปองที่อยู่สันทราย ได้เห็นหัวใจ ว่าใครยังรอคอยท่า แล้วมาสาวกลับมาพี่จะพาว่ายน้ำข้ามคลองเอ้า เฮ เฮ
เฮ้ย ออกอ่างทองจนได้
ชอบ <laughs> ผมพยายามเต็มที่แล้วผมได้แค่นี้จริงๆ
ครับผม
ครับผมขออีกสัก 20 ครับผม
ชอบเลยเอาไป 20นั่นไง ขอบพระคุณด้วยนะครับ
โอ้โห ดูสิแม่ มาเหมือนพระประจำวันเนอะมาทีละฮะ10 บาท20 บาท
ออกมาให้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แบบทีละเล็กทีละน้อย
ครับผม
ครับผม
อุ้ย
อะไรสิ
นินจาเต่าแต่งตัวหล่อเลยวันนี้
โอนินจาเต่า วันๆหาแต่เรื่องอำไม่รู้จะทำยังไง
ครับผม
อดรนทนไม่ได้ก็ต้องใส่กันแล้ววะ
ดูดีกับวง
อ๋อเหรอ
เราทำเพื่อวงทำไปเถอะ
กูโดนด่าหลายรอบแล้วเนี่ย
เอานี่ไงคนเราโดนว่าแต่มีการปรับปรุงตัว
แน่นอน
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่เลวใช่ไหมล่ะ
เอ้ยดีสิ
อ่ะก็ไม่เลวไง
เอาไปเร็วไงใช่ถูกต้อง
งงโถนินจาเต่ากันเถอะ
เดี๋ยว นินจาเต่า
อ่ะ ชาวบ้านชอบพอแล้ว
ชาวบ้านชอบโอเครู้เรื่องเท่านั้น
โอเค ช่วงนี้ครับแม่อะไรแม่โบกมืออะไรเอาไม่เกี่ยวกับเรานี่หว่า
ไม่เกี่ยวกับเราเขา